ก็สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้ผมมีพระพิมพ์นะครับกรุวัดราชบูรณะนะครับ เป็น พระขุนแผนนะครับ บัวห้าจุดเนาะ อ่า มาชมกันนะครับ นี่ ด้านหลังก็เป็นหลังรากผักชีนะครับ องค์นี้เทหนานะครับเนาะเป็นพระอีกหนึ่งพิมพ์นะครับ ที่ได้รับความนิยมนะ เดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูนะครับ ดูง่ายนะ อ่า ลงกล้องแล้วชัดเจนขึ้นเลยนะครับ ตรงนี้เป็นอ่าติดหน้าตานะครับ นี่ นี่ บัวห้าจุดนะครับ ด้านหลังด้านล่างนี้จะเป็นบัวห้าจุดเนาะ จริงๆอ่ะองค์นี้นะครับมีอ่าแม่พิมพ์นะครับแค่ เกือบคล้ายๆนะครับพระยอดพระพิมพ์ยอดขุนพลเนาะ ซึ่งเป็นพระพิมพ์ยอดนิยมของกรุวัดราชบูรณะเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นหลังรากผักชีนะครับเนาะคาบไข่เนาะ เป็นพระที่ชัดเจนนะดูง่ายนะน่าสะสมนะครับเนาะ นี่องค์นี้หนานะหนาตึ๊บเลยนี่เห็นไหมครับ อ่า ก็แนะนำกันประมาณนี้เนาะครับเนาะสำหรับ รายละเอียดอะไรที่พี่ก็สามารถที่จะแอดไลน์นะครับหรือว่าโทรหาผมเนาะ ขอดูรูปชัดๆนะครับนะอันนี้ก็ เปิดไม่แพงเนาะก็หลักพันนะครับเนาะเป็นพระอีกหนึ่งพิมพ์นะครับ ดูง่ายนะครับนะก็ วันนี้ก็ขอบพระคุณมากๆครับ